เอาชุดพวกนั้นไปเก็บนะครับผมเตรียมชุดต่งงานไว้คุณแล้เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าไม้ก็อยากได้ดอกไม้กับเขาเหมือนกันแย่งกับเขาเจ้าหัวกระเจิงเลยนะไม้ไม่ได้แย่งซะหน่อยพี่แอนนั่นแหละที่ผักไม้ แล้วจู่ๆดอกไม้ก็ตกลงมาอยู่ในมือไม้เองอืมได้ดอกไม้แบบนี้เนี่ยเตรียมตัดชุดแต่งงานได้แล้วมั้งงานแต่งเราอ่ะไม่ขอแต่งแบบมีธีมได้ไหมยัยงไงก็เราเป็นเด็กนิวยอร์กเราก็ต้องแต่งตัวแบบเก๋ๆแบบธีม Gang of New York ไหม มันมันคืออะไรอะ่โอโห้พาดนะาพาดก็ไม่หาดูเอาสิสนุกจะตายพาดก็แต่งตัวเป็นเลอรนโดส่วนมายก็จะแต่งตัวเป็นคาร์เมรอนดีแอสและแขกในงานก็จะแต่งตัวตามธีมของเรารับรองบรรยากาศมันต้องดีมากๆนแน่เลยรับรองแขกในงานอ่ะด่ากันยับแน่เลยนี่จ่อพ่อจะสิ หนึ่งทำแบบนี้คุณไปแอบค้นของของพาดมาใช่ไหมหรือว่าพาดเขียนบอกไว้ตรงไหนใช่ไหมเขียนอะไรอจะบอกนะว่าคุณเคยบอกพี่พาดว่าอยากใส่ชุดแต่งงานตีมนี้ฉันขอเปลี่ยนชุดไม่ใส่ชุดนี้ไม่ได้ก็คุณเป็นคนให้ผมเลือกตีมเองเพราะคุณยังไงก็ได้ี หรือว่าคุณจะเลื่อนงานแต่งไปก่อนไหมเพราะอีกแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยเขาคงเตรียมชุดใหม่ให้ไม่ทันผมก็แค่เห็นว่าคุณเคยอยู่นิวยอร์และผมก็ชอบหนังเรื่องนี้มากาเราอยากให้งานมันสนุกขึ้นด้วยการแต่งตัวตีมนี้ถ้าผมทำให้คุณไม่พอใจผมขอโทษ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแล้วถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยผมไม่เปลี่ยนชุดนะจะได้ถ่ายรูปให้เสร็จ